สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Aniverse Channel คลิปนี้ Aniverse Channel จะพาไปเจาะลึก กอนจิ มังกรโบราณผู้เคยเป็นอาวุธล้างโลก แต่ดันแพ้ไก่ทอด จากเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารต่างโลกครับ คลิปนี้มีสปอยเนื้อหา light novel และ web novel ช่วงกลางเรื่องขึ้นไปนะครับ ใครดูแค่อนิเมะซีซั่นแรกกับ สอง ถ้าไม่ซีเรียสสปอยก็มาฟังกันต่อได้เลย ก่อนอื่นเรามายืนยันกันก่อนว่ากอนจิคือใครกันแน่ ชื่อญี่ปุ่นของเขาคือกอนจีคำว่าจีแปลว่าลุงปู่ พอมาเป็นชื่อไทยเลยกลายเป็นกอนจิที่เราเรียกกันติดปาก ตัวจริงของกอนจิคือมังกรโบราณ Ancient Dragon หนึ่งในสายพันธุ์มอนสเตอร์ที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารในโลกนี้ ระดับที่เทพเองยังต้องคิดเวลาไปยุ่งด้วย ตามข้อมูลต้นฉบับ กอนจิมีอายุกว่า สามพัน ปี เคยเป็นบอสลึกสุดของดันเจียนแบบที่ไม่มีใครเคลียร์ได้เลย ทีนี้ถามว่ากอนจิสำคัญขนาดไหนในระดับประวัติศาสตร์ของโลก ในตำนานของโลกนี้ เทพผู้สร้างเดมิโอกอส สร้างมังกรโบราณขึ้น มาเป็นเหมือนอาวุธยับยั้งสงครามขนาดใหญ่ของโลก หน้าที่ของ Ancient Dragon ก็คือ ถ้าสงครามของมนุษย์ลามหนักเกินไป หรือสิ่งมีชีวิตบางกลุ่มเริ่มทำลายสมดุลโลก มังกรโบราณจะถูกปล่อยลงมา เพื่อรีเซ็ตพื้นที่แบบโคตรโหด พูดให้เห็นภาพง่ายๆ ก็ประมาณว่านิวเคลียร์ชีวภาพเวอร์ชั่นเทพสร้างนั่นเองครับ ในเคสของกอนจิ นอกจากจะเป็น Ancient Dragon แล้ว ยังมีประวัติว่าเคยสู้กับเฟลเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อน เฟลในตอนนั้นยังใช้ชื่อแบบในตำนานคือเฟนเรียนักล่าสงคราม การปะทะของเฟลกับกอนจิ จบแบบไม่มีใครตาย แต่ต่างคู่ต่างยอมรับกันว่าอีกฝ่ายคือของจริง นี่คือเหตุผลว่าทำไมพอมาเจอกันในยุคมุโคดะ ทั้งเฟลและกอนจิถึงคุยกันในฐานะเพื่อนเก่าระดับบอสง้างโลก มากกว่าจะเป็นศัตรู มาดูสกิลและความสามารถของกอนจิแบบเนื้อๆกันบ้าง ในเว็บโนเวลและฐานข้อมูลแฟนคลับ จะบอกตรงกันว่าระดับเลเวลและสเตตัสของกอนจิเกิน หนึ่งพัน และค่าสเตตัสหลักๆ ทะลุ หนึ่งหมื่น เกือบทุกช่อง ถือว่าสูงสุดในซีรีส์ตอนนี้ แม้ตอนหดร่างแล้วยังถูกประเมินว่าถ้าเอาจริง มีพลังพอจะลบทั้งประเทศได้อยู่ดี สายกายภาพ พลังโจมตีดิบสูงสุดในหมู่แฟมิลี่ของมุโคดะ แค่ตบ Black Dragon ทีเดียวก็ปลิวกระแทกกำแพงจนสลบใช้การไม่ได้ แม้ตอนสเตตัสโดนลดเพราะหดร่าง ยังสามารถเจาะกำแพงดันเจียนที่แทบจะทำลายไม่ได้ ขุดเป็นถ้ำเก็บสมบัติของตัวเองได้สบาย และแน่นอนว่าบินได้ เป็น Family Air ตัวที่ สอง ต่อจากโดราจังที่พามุโคดะบินข้ามเมืองได้ จนกิลต้องขอให้แจ้งล่วงหน้าไม่งั้นเมืองแตกตื่นเพราะเห็นมังกรบิน สายเวทและ magic กอนจิใช้ได้ทุกธาตุเวทพื้นฐาน แถมยังมีเวทศักดิ์สิทธิ์ Sacred Magic กับเวท Barrier Barrier Magic ระดับตำนาน มีสกิลลดการใช้มานาทำให้พลังเวทแทบไม่หมด จะสแปมเวทใหญ่กี่ครั้งก็ยังเหลือ สกิลพิเศษที่เด่นๆ Appraisal สกิลประเมินของหายาก ในเรื่องนี้มีแค่กอนจิ เฟล และเหล่าฮีโร่ที่รับเชิญเท่านั้นที่มี Gigantification หรือเปลี่ยนขนาดร่าง กอนจิสามารถขยายหดตัวได้อิสระเหมือนซุย ใช้แอบมุด dungeon บีบตัวลอดพื้นที่แคบ หรือทำตัวให้เล็กพอที่จะอยู่ในบ้านของมุโคดะ พอหดร่าง status โดยรวมจะลดลงราว สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ค่า Agility เพิ่มขึ้น ความเร็วและความคล่องตัวก็เลยสูงขึ้น Dragon Breath Extreme Breath สายมังกรเวอร์ชันหนัก ระดับเป่ามังกรตัวอื่นหายไปในนัดเดียว และยังมีเวอร์ชันที่โหดกว่านั้นอีกขั้นคือ Ancient Dragon Breath Ancient Dragon Soul สุดยอดสกิลที่เดมิอูร์กอสใส่ไว้เป็นปุ่มลบโลก ถ้าใช้เต็มๆ คือลบทั้งโลกได้ในครั้งเดียว แต่ถูกล็อกด้วยเงื่อนไขว่าจะไม่สามารถใช้ได้เลยหากไม่ได้รับอนุญาตจากเดมิอูร์กอสตรงๆ พูดง่ายๆ สเตตัสดิบคือตัวล้างโลก แต่ตัวเจ้าของกลับกลายเป็นคุณปู่มังกรชอบไก่ทอดแทน ทีนี้ทำไมกอนจิถึงตัวเล็กลง ร่างเดิมของกอนจิ ถ้าอิงข้อมูลต้นฉบับคือมังกรเกล็ดดำ ขนาดภูเขาตึก ยี่สิบ ชั้น ความสูงราวๆ หกสิบ กว่าเมตร เวลาอยู่ใต้ dungeon ก็คือกินทั้งห้องแบบบอสเกมโซไปเลย หลังทำสัญญากับมุโคดะแล้ว กอนจิตั้งใจหดร่างตัวเองให้มีขนาดไล่ๆกับเฟล เหตุผลหลักๆ มีทั้งฝั่งเรื่องราวในเรื่องและฝั่งความสมเหตุสมผลในโลก เรื่องอาหาร ร่างเต็มขนาด แค่ขุนให้ไม่หิววันเดียว มุโคดะก็คงล้มละลาย กอนจิเลยยอมลดขนาดตัวเองให้กินปริมาณใกล้เคียงเฟลหน่อย จะได้ไม่ฆ่าเจ้านายด้วยค่าอาหาร อยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ ร่างภูเขาเดินเข้าบ้านไม่ได้แน่นอน การหดร่างทำให้นั่งกินข้าวในลานบ้านมุโคดะได้ เดินในเมืองไม่ทำให้คนแตกตื่นทั้งประเทศ ใช้สกิลได้คล่องใน dungeon ในเว็บโนเวลบอกชัดว่ากอนจิใช้ความสามารถย่อตัว เพื่อมุดทางแคบๆระหว่างชั้นใน dungeon แล้วเลี่ยงไม่ให้เห็นว่ามี Ancient Dragon แอบอยู่ลึกสุด ผลข้างเคียงของการหดร่างคือ status โดยรวมลดลงราว สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ความเร็วและความคล่องตัวเพิ่มขึ้น และถึงจะถูก nerf แบบนั้น ระดับพลังที่เหลืออยู่ก็ยังมากพอที่จะพังหนึ่งประเทศได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นในสายตาภายนอก กอนจิร่างเล็กที่เราเห็นในบ้านมุโคดะนั้น จริง ๆ แล้วคือเวอร์ชันมินิที่ถูกล็อกพลังไว้แล้วไม่ใช่ full power ด้วยซ้ำ จากนั้นก็วนกลับไปยังเหตุการณ์ในเรื่องที่เรารู้กันดีครับ หลังจากเที่ยวมาหลายทวีป ต่อสู้มามาก กอนจิเริ่มเบื่อโลกเลยเลือกไปนอนจำศีลใน dungeon ลึกสุดของเมืองหนึ่ง สำคัญคือเขาไม่ได้ถูกจับไปเป็นบอส แต่ลงไปนอนเอง dungeon เลยปรับตัวตาม มอนในชั้นล่างวิวัฒนาแข็งแรงขึ้น เพราะมีมังกรโบราณเป็นแกนพลังอยู่ข้างล่าง ผลคือดันเจียนทั้งอันถูกประเมินว่าเป็นระดับที่ไม่มีใครเคลียร์ได้มานานมาก จนกระทั่งมุโคดะกับปาร์ตี้เดินลงไปถึงชั้นล่างสุด พร้อมกับกลิ่นไก่ทอด จุดเปลี่ยนของกอนจิไม่ใช่การโดนใครชนะในการต่อสู้ แต่คือการโดนอาหารจาก Net Super ล่อลวงครับ ตอนนั้นกอนจิอยู่ในสภาพกึ่งหลับ แต่กลิ่นไก่ทอดกับสเต็กกระเทียมปลุกเขาขึ้นมา เขาโผล่ในร่างมังกรขนาดเต็ม ที่ถ้าเทียบกับเฟล คือตัวสูงระดับตึกหลายชั้น เฟลรู้ทันว่านี่คือ Ancient Dragon เพื่อนเก่าที่เคยฟัดกันเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อน เฟลดึงดาบกอนจิเผยกรงเล็บ บรรยากาศเหมือนจะมีศึกตำนานอีกนัด แต่ทุกอย่างหยุดลงเพราะไก่ทอดชิ้นเดียว มุโคดะเอาไก่ทอดไปลองเสี่ยง กอนจิยอมชิม แล้วก็กลายเป็นแฟนอาหารของมุโคดะทันที จุดนี้ทำให้เห็นความต่างระหว่างมุมมองกอนจิกับเฟลชัดๆ เฟลมองมนุษย์เท่ากับสิ่งมีชีวิตต่ำกว่า แต่ถ้ามีอาหารดีก็ยอมอยู่ด้วย กอนจิมองมนุษย์เท่ากับสิ่งมีชีวิตอ่อนแอ ที่น่าเฝ้ามองมากกว่าจะน่าคิดทิ้ง พอได้ชิมอาหารโลกเดิม กอนจิเข้าใจว่าโลกนี้ยังมีอะไรให้สนุกดูอีกเยอะ เลยเริ่มสนใจมุโคดะจริงจัง มาถึงสัญญา Family สามร้อย ปีที่หลายคนงงๆ โดยปกติสัญญา Family จะผูกกับอายุขัยของผู้ใช้ แต่มุโคดะโดนพรจากเทพหลายองค์อัดเข้าไป จนมีอายุขัยประมาณ พันห้าร้อย ปี ถ้าให้ทำสัญญาเต็มกอนจิต้องผูกตัวเองกับมุโคดะยาวระดับเป็นพันปี ซึ่งแม้จะเป็นมังกรอายุหมื่นปี แต่มันคือการเสียอิสระที่ยาวเกินไป ทางออกเลยเป็นสัญญาทดลอง สามร้อย ปี สำหรับมนุษย์ทั่วไป สามร้อย ปีเท่ากับเป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับ Ancient Dragon และชายต่างโลกเวอร์ชันยืดอายุ มันคือช่วงทดลองชีวิตร่วมกันประมาณหนึ่งส่วนสี่ของอายุขัยมุโคดะ ตรงนี้สะท้อนว่าจริง ๆ แล้วเดมิอูร์กอสไม่ได้อยากจับกอนจิมาเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ แต่กำลังทดสอบว่าถ้ามังกรโบราณย้ายฝั่งมาอยู่ข้างคนถือ Net Super สมดุลของโลกจะดีขึ้นหรือพังลงกันแน่ ในแง่บุคลิกและบทในเรื่อง กอนจิไม่ได้ถูกใช้เป็นแค่ตัวโหดเพิ่ม damage เวลาเขาพูดจะมีทั้งมุมมองของสิ่งมีชีวิตที่อยู่มานานมาก เข้าใจการเปลี่ยนแปลงของโลก มุมมองขำๆแบบคุณปู่บ่นเด็กสมัยใหม่ แต่แอบเอ็นดูอยู่ตลอด กอนจิเลยกลายเป็นกระจกอีกบานที่สะท้อนเฟลว่าถ้าเฟลแก่ลงใจเย็นลง อาจจะกลายเป็นเวอร์ชั่นกอนจิ ตัวช่วย balance โทนเรื่อง เวลาเนื้อหาเริ่มเครียดหรือดราม่าหนักเกินไป ในเชิงโครงเรื่องแค่การย้ายข้างของเขาจากอาวุธของเทพ มาเป็น Family ของมุโคดะ ก็คือการประกาศชัดๆว่า ตอนนี้ปาร์ตี้ของมุโคดะถือพลังระดับล้างโลกอยู่ในมือแล้ว แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือ มุโคดะกลับใช้พลังชุดนี้ ไปกับการหาอาหารทำธุรกิจ เดินทาง และพยายามหลีกเลี่ยงการเมืองให้มากที่สุด เลยทำให้ภาพของกอนจิต่างจากมังกรโบราณในแฟนตาซีเรื่องอื่น เขาไม่ใช่บอสท้าย ไม่ใช่ตัวร้ายลับ แต่เป็นคุณปู่มังกรที่เคยมีสิทธิ์ทำลายโลก แต่ตอนนี้มานั่งกินไก่ทอดกับข้าวญี่ปุ่น แล้วดูมนุษย์ใช้ชีวิตแทน สรุปสั้นๆก่อนจบคลิปนะครับ กอนจิเท่ากับ Ancient Dragon อายุกว่า สามพัน ปี ถูกเดมิอูร์กอสสร้างเป็นอาวุธยับยั้งสงคราม สเตตัสพังเกิน หมื่น แทบทุกช่อง มีสกิลระดับโลกแตกอย่าง Ancient Dragon Soul มีสกิลเปลี่ยนขนาดร่าง หดร่างแล้วสเตตัสลดราว สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ความเร็วเพิ่ม ใช้ซ่อนตัวในดันเจียนและใช้ชีวิตกับมุโคดะได้ เคยสู้กับเฟลเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อน ทำให้ทั้งคู่เคารพกันในฐานะเพื่อนร่วมจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ไปนอนอยู่ใต้ดันเจียนลึกสุด ทำให้ดันเจียนนั้นไม่มีใครเคลียร์ได้มานาน จุดเปลี่ยนไม่ใช่ศึกใหญ่แต่คือกลิ่นไก่ทอดของมุโคดะที่ลาก Ancient Dragon ออกจากหลับยาว สัญญาแฟมิลี่ สามร้อย ปี คือการทดลองผูกพันระหว่างอาวุธล้างโลกกับชายต่างโลกสาย Net Super ภายใต้สายตาของเทพผู้สร้าง ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบเจาะลึกตัวละครเนิร์ดๆแบบนี้ อยากให้ผมไปขุดเฟล ซุย เทพ หรือดันเจียนอื่นๆต่อ ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe Aniverse Channel พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อๆแบบนี้ในตอนต่อๆไปนะครับ